เคยมาพักที่นี่ ครั้งหนึ่งก็รู้สึกประทับใจ ในสถานที่คือมามาพักผ่อนธรรมดานะคะไม่ได้มาเข้าคอร์สอะไร มากับสามี
อ๋อค่ะ
อย่างแรกก็คือสถานที่คือมันปลอดโปร่งแล้วก็อากาศดี รู้สึกว่าทำให้ตัวเองผ่อนคลายค่ะแล้วก็อันดับสองคืออาหารอร่อยค่ะอาหารอร่อยนี่คือคือไม่คิดว่าอาหารที่ไม่มีเนื้อสัตว์เนี่ยจะทำ มันทำได้อร่อย เอ่ออย่างแรกก็คือ ที่วิทยากรอบรมเกี่ยวกับเอ่อพวกโรคต่างๆโรคที่เกิดจากการสร้างนิสัยของเราเองเราจะต้องเอาไปปรับพฤติกรรม ปรับการใช้ ชีวิตประจำวันของเราว่าเอ้ยเราต้องต้องปรับใหม่แล้วนะไอ้สิ่งที่เราทำที่ว่านิสัยไม่ดีมาหลายอย่างก็ต้องก็ต้องปรับไปแล้วก็ปรับเรื่องอาหารการกินเพราะ คือจริงๆตัวตัวเองอ่ะคือมีมีทำตามแบบคุณหมอสันหลายอย่างแต่ว่ามันยังไม่ครบถ้วนเพราะยังมีทาน ทานปลา กับสัตว์ปีกอยู่แต่สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนี่เนื้อแดงไม่ทานค่ะแต่อันนั้นก็คือก็ยังดีขึ้นเลยนะแต่พอกลับไปเนี่ยอาจจะว่าปรับเรื่องอาหารเป็น plant based ให้ให้มากขึ้นคือถ้าเป็นไปได้คือถ้าเป็นแบบตามที่ในคอร์สนี้คือคิดว่าน่าจะดีมากอย่างเมื่อเช้านี้ที่ ที่ทำโยคะแล้วก็ไทชีดีมากเลยค่ะรู้สึกว่าตัวเองผ่อนคลายมากเพราะปกติตัวเองทำงานนี่เครียดทำบัญชี เป็นคนเครียดเครียดและคิดมากแต่ วันนี้สองวันนี้มารู้สึกว่าได้รับพลัง กลับไปเยอะ มาที่นี่นะ สอนเรื่องการการปฏิบัติตัวเองการดูแลตัวเองจนถึงการทำอาหารการกินแล้วก็การสร้างนิสัยที่ดีตัวเองเรื่องทัศนคติ กับเรื่องจัดการ ความเครียดอะไรของเรา ถ้ามาที่นี่คิดว่าต้องได้ความรู้กลับไปแน่นอน ควรจะมาอย่างยิ่งค่ะ เพราะว่าตัวเองคิดว่าถ้ามีจัดคอร์สนี้อีก ก็จะมาร่วมอีกนะคะ